สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวเจียวยายลินมาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วพี่น้องบ่ได้เห็นหน้ายายลินดอกจ้าเมื่อเนี่ย ยายลินสิมาเอาหน่อไม้ส้มใส่เกลืออีกรอบนึงค่ะพี่น้องค่ะกินบ่ค่อยดีปานใด สิเอาไว้ถ้ากินโดนก็เลยสิบ่ได้กินโดนพี่น้องยายลินก็เลย เลิกงานมาแล้วก็เลยฟ้าวมาเฮ็ดมาแปลงอีกใหม่ค่ะใส่เกลือแล้วก็สิได้ เอ่อเอาน้ำซาวข้าวใส่อีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะค่ะ เกลือเนี่ยยายลินก็ได้มาจากอุดรค่ะแม่ป้าแล้วต้มเกลือเอาเองยายลินก็เอามานำได้อยู่ดอกจักสองโลค่ะพี่น้องยายลินเอามาไว้ถ้า คั้นส้มปลาเฮ็ดส้มไข่ปลาแล้วก็อ่าแปลงแนวหมู่นี้เนาะค่ะเนาะค่ะหน่อไม้ส้มอ่อนๆตอนที่ยายลินกรอกใส่ขวดมา ก็ว่าพอดีเด้อพี่น้อง ยายลินเสียดายแม่ย่านหน่อไม้ส้มเน่าก็เลยสิมาแปลง เอาเกลือใส่อีกพี่น้องจ๋า จั่งสิได้กินโดนเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะการแปลงหน่อไม้ส้มเนาะค่ะเนาะใส่เกลือเข้าไปแล้วก็มาลุ้นกันอีกเทื่อนึงค่ะว่าสิเป็นจั่งใด วิธีเฮ็ดให้หน่อไม้ส้มขาวสวยงามก็ใส่น้ำซาวข้าวเด้อค่ะเด้อคิดว่าอ่าแม่บ้าน หลายๆท่านก็คือสิรู้ดีแล้วล่ะค่ะ ค่ะคันพออ่าเกลือพอน้ำซาวข้าวก็สิส้มเปรี้ยวจ้วยห่วยแซ่บเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าสิเฮ็ดไว้ถ้ากินโดนก็ กินข้ามปีก็บ่ต้องใส่น้ำซาวข้าวค่ะพี่น้องคะหลังจากอ่าคั้นเกลือคั้นหยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็อัดลงไหปิดดีๆอัดแน่นๆปิดดีๆก็สามารถเอาไว้ถ้ากินข้ามปีได้โดยที่บ่เน่านะคะนี่คือวิธีแปลง เอ่อหน่อไม้ส้มในต่างแดนเนาะค่ะเนาะเอามาแล้ว ยายลินก็ต้องเฮ็ดเพราะว่ายายลินมักกินหน่อไม้ค่ะพี่น้องคะทั้งหมดนี่ก็สองโลกว่าได้อยู่เด้ส่วนเกลือก็เป็นเกลือต้มมาจากเมืองไทยก็หวังว่าสิ work เนาะค่ะเนาะมาลุ้นไปนำกันว่าสิเน่าหรือว่าสิเป็นจั่งใดขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อที่มาเยี่ยมมาซองมาเบิ่งมาให้กำลังใจพ้อกันคลิปหน้านะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ มันสุกให้ได้กินอยู่เด้อล่ะพี่น้อง อู้มะเขือเทศราชินีพี่น้องจ๋า ยายลินสิเก็บไปกินก่อน ยายลินมักกินสดๆค่ะ ตาสะออนเนาะค่ะเนาะช่วงนี้เอ่อ เทิงพริกเทิงมะเขือเทศในสวนยายลินก็มีพอได้เก็บกินค่ะ ขนาดปลูกต้นเดียวในนี่กินบ่ทัน ส่วนพริกยายลินนั่นก็เหลือบ่หลายดอกพี่น้อง ยายลินสิเหลือไว้ถ้ากินเองค่ะพี่น้องที่ หน่วยแดงๆนี่สิเอาไว้ทะแนวค่ะ นอกนั้นเก็บขายเบิดแล้วพี่น้องจ๋า เก็บขายเบิดแล้วค่ะ